สวัสดีนะคะ วันนี้มากินก๋วยจั๊บนะคะ วันนี้ได้ออกตลาดมานะคะ นี่นะคะก๋วยจั๊บร้านเจ้าใหม่ค่ะ ใหม่นะคะ ค่ะ วันนี้เราไม่พูดอะไรนะคะชมไปได้เรื่อยๆนะคะ กินนะคะ วันนี้พามา ชวนชิมกันเลยนะคะ ถ้าเราออกตลาดมาก็จะมาถ่ายท่านผู้ชมได้ชมนะคะ แต่ละที่ค่ะ วันนี้เรามาร้านเจ้าใหม่นะคะ ว่าร้านนี้อร่อยไหม อยู่เอ่ออยู่ข้างๆทางนะคะ ตลาด อยู่ข้างนอกนะคะ ที่เรากำลังทานอยู่นะคะ ก็จะมีนะคะน้ำ เรามีน้ำนะคะด้วยถ้วยหนึ่งแก้วนะคะ อ่าเชิญชิมได้เลยจ้า ร้านนี้ร้านนี้มีโจ๊กด้วยนะคะ ส่วนมากเราจะซื้อไปกินที่บ้านนะคะแต่วันนี้ ของมันหนัก ไม่ได้พูดอะไรนะคะ กินอย่างเดียว ก็ใช้ได้ ก็จะมีขายนะคะหนึ่งซี่ แล้วแต่คนชอบนะคะ บางคนก็ชอบน้ำใส บางคนก็ชอบน้ำข้น ก็ค่ะผักก๋วยจั๊บและโจ๊กนะคะ โจ๊กค่ะ ไปสั่งไปกินที่บ้านก็ได้ อืม วันนี้ไม่ใส่เผ็ด แต่ก็เผ็ดไปแล้วนะคะ ถ้าไม่ใส่เผ็ดมันก็ไม่อร่อย เราไปกินด้วยนะคะ แล้วก็มาถ่ายทำไม่ต้องเสียเวลานะคะ ออกตลาดเราก็จะทำไปวัดแล้วก็ถ่ายที่วัดถ่ายพระถ่ายอะไรนะคะ แต่นี้เราเข้าตลาดเราก็ถ่าย เออเราเกี่ยวกับอาหารใช่ไหมคะ เราก็ กินตรงไหนเราก็ไป ไปถ่ายที่นั่น วันนี้เรามากินก๋วยจั๊บน้ำข้นนะคะ มีเลือดด้วยนะคะ เดี๋ยวถ่ายหาใกล้ๆนะคะ นี่ค่ะของที่เราซื้อนะคะ กับข้าวเนี่ยถุงใหญ่นะคะ มีน้ำปลาอู้เยอะแยะนี่เราถือไหวก็ไม่รู้นะคะ ไม่ได้ซื้อของกินเลยนะคะ เราก็มากินนะคะ คนเยอะนะคะ วันนี้มันเป็นวันหยุด วันนี้เราไม่ได้ถ่ายให้เห็นหน้านะคะ เพราะว่าเราอยู่ข้างนอก เราก็ต้องถ่ายกลับหลังนะคะ นี่นะคะ จะหมดแล้วค่ะ ชมไปเรื่อยๆนะคะ ลูกค้าเยอะมาก แต่ซื้อโจ๊กคนก็เยอะ เยอะนะคะร้านโจ๊กนี่ค่ะ โจ๊กนะคะ อันนี้ก๋วยจั๊บอยู่ตรงนี้นะคะ จะมีเสียงดังหน่อยนะคะ เพราะมันเป็นที่ตลาดค่ะ ผู้คน เดินไปมาแล้วก็ซื้อกับข้าวอะไรพวกนี้นะคะ หมดเรียบร้อยแล้ว ค่ะก็ ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชมเป็นกำลังใจนะคะ ก็ขอลงไลฟ์ลง ลงก่อนนะคะ เดี๋ยวจะกลับบ้านแล้วค่ะ ขอให้ทุกท่านจงมีความสุขเดินทางไปไหนขอให้ปลอดภัยแคล้วคลาดจากอันตรายทั้งปวงนะคะ บุญรักษาพระคุ้มครองสาธุค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีนะคะ